คอลัมน์คนปลายซอย พรรคแตกเพิ่งเริ่มต้น หลวงปู่พุทธทาสบอก ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ แต่พอศีลธรรมกลับมาเป็นมาตรฐานจริยธรรมใช้เป็นเกณฑ์วัดคนที่จะตั้งเป็นรัฐมนตรีรัฐบาลใหม่เท่านั้นแหละ พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม แตกดังโพละ ธรรมนัสซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทาสใครแน่ ระหว่างพลเอกประวิตรกับนายทักษิณประกาศอิสรภาพทันที ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้คนคนหนึ่งมาพอสมควร ถึงเวลาที่ต้องเดินออกมา ส่วนจะไปอยู่พรรคไหนนั้น ชีวิตผมไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไหน และไม่จำเป็นต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมเข้าสู่การเมืองด้วยความบังเอิญ และมาสร้างพรรคพลังประชารัฐกับพี่น้องนักเรียนนายร้อยแต่ละท่านก็เกษียณ เหลือผมอยู่คนเดียว วันนี้คงถึงเวลาที่ต้องประกาศความเป็นอิสรภาพ คุยกับพลเอกประวิตรหรือยัง ไม่จำเป็นต้องคุย เพราะท่านไม่อยากจะใช้ผมแล้ว แม้ไม่ถูกขับจากพรรค เราก็อยู่กันแบบนี้ ส่วนกลุ่มพี่น้องมีกี่คนเดี๋ยวก็รู้ เราแยกออกมาให้ชัดเจนว่าจะอยู่อย่างไรกัน แต่ผมจะไม่ทำลายบ้านเมือง และไม่ทำลายรัฐบาล คุยกับอดีตนายกทักษิณหรือยัง ชีวิตการเมืองผมเกิดจากพรรคไทยรักไทย พี่น้องผมอยู่เยอะจนถึงปัจจุบัน ครับ ต้องขอบคุณมาตรฐานจริยธรรม และนายกแพทองธาร ที่นำคนจะตั้งเป็นรัฐมนตรีเข้าเครื่องตรวจจับจริยธรรมชนิดเข้มข้น จากบทเรียนเศรษฐาตั้งนายพิชิต จนต้องตกเก้าอี้ ฐานไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ด้วยเข้มในมาตรฐานจริยธรรมนี่แหละ ธรรมนัสจะฝ่าด่านมาตรฐานจริยธรรมได้หรือไม่ และลุงป้อมในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะส่งเข้าประกวดหรือไม่ นี่แหละ เป็นเหตุนำไปสู่การประกาศอิสรภาพของธรรมนัส พรรคพลังประชารัฐจะเป็นของลุงป้อมหรือของธรรมนัส พิสูจน์กันระหว่างพลเอกลูกพี่กับร้อยเอกลูกน้อง ก็ต้องขอบคุณดาวมฤตยูและดาวราหูกับดาวเสาร์ด้วย ที่รวมกันค่อยๆบดขยี้ทำลายสิ่งเก่า สู่เส้นทางลอกคราบประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะไฉไลเหนือความคาดหมาย ชนิดถึงวันนั้น ทั้งพาราประชาชาติ จะต้องซูดปาก ร้องอูฮู้อยู่อย่างนี้ น่าจะให้ทำสักตั้งนานละ จะกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆฉันใด การใช้หนามบ่งหนามประเทศก็ฉันนั้น การชำระกรรมเก่าได้เริ่มขึ้นแล้ว ยังจำตอนเรียนมัธยมเรื่อง Present Continuous กันได้กระมัง ตอนนี้ดินกรรมถึงคราวต้องชำระกันแล้ว ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดี มฤตยูจะพิสูจน์สัจธรรมข้อนี้ให้เห็น ศีลธรรมจะค่อยๆกลับมา โลกาจะวินาศ ส่วนของโลกแต่ส่วนของเราไม่วินาศแน่นอน ความยุติธรรมที่มาช้าคือความอยุติธรรม เป็นคติทางกระบวนการยุติธรรม ความดีและความชั่วที่ทำ แม้ผลมาช้าหรือมาเร็ว แต่มาแน่ และมาชนิดเที่ยงธรรมเสมอ นี่คติในกระบวนการกรรม แล้วคอยดูต่อไป รัฐบาลนายกแพทองธารเพื่อไทยจะเป็นสะพานนำคนสุทธิจิตขึ้นสวรรค์ และถีบพวกอสุทธิจิตต่อชาติบ้านเมืองลงนรก ช่วงนี้ในทางการเมืองสู่การเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเป็นช่วงสะสมเหตุ เราอย่าทำตัวเป็นด้ายหลอด วัดความลึกมหาสมุทร ขอจงรู้ไว้ อะไรที่เกิดขึ้น อะไรที่เป็นไป อย่าเอาความถูกใจไม่ถูกใจเราเป็นที่ตั้ง ให้เข้าใจซะว่า เพราะมีสิ่งนั้นเกิด สิ่งนี้จึงเกิด เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งโน้นจึงเกิดตามมา และมันจะหมุนไปตามวงรอบของมันอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ตราบที่โลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยมนุษย์ขี้เหม็น เราคุยกันแต่วันแรกที่สภาห้าร้อยเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้ว ว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งและรัฐบาลเพื่อไทยจะให้สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแล้วก็ จงอย่าให้คนนอกพรรคเข้ามาบงการครอบงำสั่งการทั้งคนและพรรค วันแรกๆจันทร์สองล่าอาซาบัญชาการ จิงจกตุ๊กแกทักเสียงเกลียว จากนั้นพรรคเพื่อไทยและนายกอุ๊งอิ๊งจะไปใช้อาคารชินวัตรสามย่านวิภาวดีแทนใช้บ้านจันทร์สองล่า เลี่ยงครหาพรรคและนายกบัญชาการโดยคนนอกพรรคที่ชื่อทักษิณ แต่อย่างว่า คนกินข้าวหมากินอาหารเม็ดยังไงก็อดไม่ได้ เมื่อวานพรรคเพื่อไทยประชุมที่อาคารชินวัตรสาม ทักษิณก็ตามไปปรากฏตัวที่นั่น ไม่ปรากฏเปล่า คงหลงว่าตัวเองคือนายกตัวจริง ให้สัมภาษณ์แทนนายกแพทองธาร สารพัดเรื่องพรรคเรื่องรัฐบาลใหม่เป็นฉากเป็นช่องจะรีวิวให้ดู สิ่งที่เกิดในพรรคพลังประชารัฐจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าหรือไม่ ทักษิณตอบว่า ไม่เป็นไร รัฐบาลน่าจะมีคณะกรรมการอยู่แล้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาช่วยสกรีนเพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยที่สุด พลังประชารัฐแตกสองฝ่ายระหว่างพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัส ใครเหมาะสมจะมาร่วมงานกับรัฐบาล ทักษิณตอบว่า ฝ่ายทุ่มเทให้กับรัฐบาลมาตลอดน่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง พลเอกประวิตรไม่ได้โทรหาใช่หรือไม่ ทักษิณตอบว่าไม่ได้โทรครับ จะไม่ให้ตระกูลวงสุวรรณร่วมรัฐบาลหรือ ทักษิณตอบว่าแล้วแต่กรรมการผมไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วได้ยินเฉยๆ พลังประชารัฐควรเข้ามาทั้งพรรคหรือไม่ ทักษิณตอบว่า อยากร้องเพลงอัศนีวสันต์ว่า ถ้าจะมาก็มาทั้งตัว ประชาธิปัตย์จะมาร่วมรัฐบาลหากพลังประชารัฐมาไม่ครบจริงหรือไม่ ทักษิณตอบว่าเป็นธรรมชาติต้องมีเสียงให้มีเสถียรภาพ เพราะปัญหาประเทศมันเยอะมากในข้างหน้าต้องเปลี่ยนเชิงโครงสร้างโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ และในโครงสร้างก็ต้องอาศัยการแก้ไขกฎหมายอาศัยการสนับสนุนจากสภา เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่ารัฐบาลมีเสียงพอทำให้เกิดความเชื่อมั่นของประเทศ ไม่ปิดทางประชาธิปัตย์ใช่หรือไม่ ทักษิณบอกว่าเป็นไปได้อยู่แล้ว กับพลเอกประวิตรยังผูกใจเจ็บกันอยู่หรือไม่ ทักษิณบอกว่า ฮู้ ผมโดนเยอะที่สุดแต่ก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรกับอดีต ผมอยู่กับวันนี้และพรุ่งนี้ คนสุ่มเสี่ยงต่อมาตรฐานจริยธรรม จะไม่ให้เล็ดลอดเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเลยใช่หรือไม่ ทักษิณตอบว่า ก็ไม่ควร ทุกคนก็ควรที่จะเสียสละเพื่อให้การเมืองต่อเนื่อง คนที่จะมาช่วยงานรัฐบาลคือคนที่ช่วยงานรัฐบาลมาตลอดแต่การโหวตเลือกนายกพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ไปโหวตควรให้เข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่ ทักษิณตอบว่า สื่อลองถามท่านดู ว่าทำไมไม่มาโหวต แต่ที่น่าสนใจเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต ต้นคิดไกลมาจากไหน วันนี้มีคำเฉลยชัดแล้ว ทักษิณหลุดปากบรรยายเป็นฉากเป็นช่องที่ทำการพรรคเพื่อไทยชั่วคราวเมื่อวานจำเป็นบันทึกละเอียดไว้สักนิดดังนี้ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้ นายกกับฝ่ายงบประมาณฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันอยู่ การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องทำแน่นอนและต้องทำอย่างรวดเร็วด้วยช้าไม่ได้ เพราะถ้าเศรษฐกิจยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ก็ดึงขึ้นมายาก นายกกำลังวางแผนกันอยู่ ทำงานได้เมื่อไหร่ก็คงสั่งการเลย คำว่าดิจิทัลวอลเล็ตมีอยู่สามเรื่อง คือ หนึ่ง การกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นหัวใจสำคัญและต้องทำ สอง การให้ประชาชนมีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปข้างหน้าก็ต้องทำต่อไป และความเร่งด่วนอาจรอได้ สาม อนาคตดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศ ให้ประชาชนกับรัฐบาลเชื่อมต่อกันได้ทางเศรษฐกิจ เป็นช่องหน้าต่างให้ประชาชนทำธุรกิจผ่านวอลเล็ตเป็นเรื่องเทคนิคที่ต้องมีต่อไป แต่ สองถึงสาม รอได้ อันที่หนึ่งรอไม่ได้ รูปแบบอาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้ แต่ต้องถูกกฎหมายและไม่ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป ส่วนเรื่องการอัดฉีด เท่าที่เดินผ่านไปเห็นนายกคุยกับฝ่ายงบประมาณก็บอกว่าควรจะต้องทำ ผมก็ช่วยให้คำแนะนำ แต่การตัดสินใจเป็นของนายกและคณะรัฐมนตรี แต่ผมให้คำแนะนำได้ จะเปลี่ยนเป็นแจกเงินสดหรือไม่ ข้อดีแจกเงินสดคือมันเร็ว แต่ข้อเสียกลัวว่าจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่ นางสาวแพทองธารจะเป็นควบกลาโหมด้วยหรือไม่ คงไม่ เอาแค่นี้ก็หนักแล้ว ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นทหารหรือพลเรือน แล้วแต่กรรมการเขาดู จะมีใครเหมาะสมอยู่ก็เลือกกันอีกที ครับ ผมโนคอมเมนต์ ประเด็นครอบงำสั่งการ คนและพรรค ก็บอกแล้ว ดาวมฤตยูมันแรง เปลวสีเงิน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด